เศรษฐกิจสหรัฐมันครบรอบเจ็ดปีอีกแล้ว
อืม
ของวิกฤตเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นทุก เจ็ดถึงแปด ปี อันนี้มองยังไงบ้าง เพราะตอนนี้จะครบแล้วนะ
ครับ
จากศูนย์แปด ศูนย์เก้า มาตอนนี้ก็เจ็ดปีแปดปีแล้วนะ
โอ้โห นี่ผมขอ
ถ้าดูกราฟนี่ดูดูเห็นเลย
โอ้โห ผมขออนุญาต
มีคนถามนี่หินนะ
ผมขออนุญาตอิงกราฟของกรรมการอิสระนะครับ
ต้องกดก่อน
บริษัทเอ่ออินฟินิตี้เรา
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีหน่อยไหมเปลี่ยนสีกราฟนิดนึง
อ่า สีนี้มันดูแบบว่าไม่ดีนะ กรรมการอิสระของ Infinity นะครับ มาร่วมประชุม Investment นะครับ ทุกสัปดาห์ก็ได้ให้กราฟนี้เอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสยองด้วยเส้นเส้นเดียวนะครับ
สยองสองบรรทัดนะครับ
ถูกต้องนะครับ เนี่ยยังดูว่า skill ในการวาดกราฟของผมเนี่ยยังยังจะเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ
อันนี้คือกราฟอะไรคุณเจษพูดไปด้วยสิ
คือเอาราคาหุ้นก็คือ เอส แอนด์ พี เทียบกับราคา Treasury สิบ ปีคือราคาบอนด์
ครับ
ถ้ามันชี้ขึ้นแปลว่าคนเทเงินไปที่หุ้นก็คือเป็นช่วงตลาดหุ้นขาขึ้น ถ้ามันชี้ลงก็คือเงินมันเทไปที่บอนด์ก็คือหุ้น
อะไรอะไรหารอะไรขออีกทีนึง
เอาราคาเอส
เอส แอนด์พีห้าร้อยหารด้วย
แอนด์พีห้าร้อยหารราคาพันธบัตรสิบปีนะครับ
ราคาพันธบัตร
อืม
เสร็จแล้วเราก็ลองไปดูที่ peak ของมันในแต่ละครั้งนะครับ ตืด
ปึงโป๊ะ
อ่านะครับ ก็จะเห็นเส้น
โอ้โห
บนมาสตรีมมิ่งขึ้นปะครับ อ่า
โปรดิวเซอร์กินน้ำอยู่
กินน้ำกินน้ำ แสดงว่าโปรดิวเซอร์เราหิวน้ำเป็นด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ว่ามันเป็น cycle ของมัน
อ่
โอ้ชัดเลย
ก็
า
dot com crisis นะฮะ cycle ละเจ็ดปีแปด
อืม
ตอนปีสองพันแล้วก็มาปีสองพันแปด
ปีพอดีเจ็ดปีกว่าๆนะ ตลาดหุ้นก็ peak แล้วมันก็ร่วง แล้วปี สองพันเจ็ด มันก็ peak สองพันแปด Hamburger Crisis ก็ร่วง
ครับ
อืม
แล้วมาปีที่แล้วบวกไปอีกเจ็ดปีใช่ไหมสองพัน มา สองพันเจ็ด ก็เจ็ดปี สองพันเจ็ด สองพันแปด บวกไปอีกเจ็ดปีก็ สองพันสิบห้า เขาก็คิดว่า เอ๊ะ มัน peak ตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็ถ้าดูสองรอบที่แล้วพอ peak เสร็จก็จะ sideway แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็
อืม
sideway แป๊บหนึ่ง
อืม น่ากลัว
อ่ะถ้าดูเป็น cycle เจ็ดแปด ปีนี่มันใช่เลย
มันใช่เลย
คิดเอาไว้ว่าใช่
มันต้องใช่แน่ๆ
ต้องใช่แน่ๆ เป็นอะไรที่พูดยาก
มันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้
ต้องให้เธอแก้อืม
โดยเฉพาะนางเจเน็ตเยเลน
ถูกต้องนะครับ
โอเค ก็เชื่อได้ไหม ดูแล้วมีพื้นฐานมีความน่าจะเป็น
ผมผมคิด
ยัง
ไปได้ไหม
ว่าผม
รู้อายุเลยว่าเราวัยไหนกัน ยังร้องแรปเตอร์อยู่
โอเค ครับผมอ่ะคุณแบงค์ว่า
ผมคิดว่าดู cycle แค่นี้มันแค่สอง cycle ล่าสุดไง
อืม
คือ cycle ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ใช่
อืม
cycle แบบเจ็ดปีอะ
อืม
มันก็มี cycle อย่าง Great Depression อย่างเงี้ยเป็นสิบยี่สิบปีมันก็มีเหมือนกัน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ใส่มันมันคือข้อมูลที่เอาไว้ประกอบส่วนหนึ่งแต่อย่าไปเชื่อมันทั้งหมด
ครับ เพราะว่าแต่จิมโรเจอร์ก็ออกมาพูดใช้เหตุผลนี้
นะมัน
ผมคิดว่าเหตุผลนี้
มัน ผมคิดว่าอีกประอีกประเด็นหนึ่งคืออย่าง Bill Gross Bond King ของเราอะตอนนี้ก็ไปอยู่
อ่า
Janus Capital ใช่ไหม
อืมอืม
performance แย่มากเลย
เออไม่ไม่ไหวเลย
Fund performance
อืม
แต่ว่าเป็นคนบัญญัติศัพท์คำว่า
ตกหล่น
new normal ก็ คือว่าต่อไปนี้เศรษฐกิจโลกจะโตไม่เหมือนเดิม
new normal อ่าโตน้อยลง
แต่ว่ามันก็จะไม่ถึงกับ recession
แต่จริง
อืม
ก็คือ G
อย่างที่เขาพูดจริงๆนะอืม
อ่าใช่ก็คือ จี ดี พี มันจะ drop ลงยาวๆ
อืม
ไอตัว productivity ของโลกจะ drop ลงแต่มันจะไม่ถึงกับชะลอเพราะฉะนั้นการที่การเกิดไอตัวเศรษฐกิจชะลอตัวแต่ไม่ได้หดตัวเนี่ยมันอาจจะลากให้
อืม
cycle ของ bull market มันยาวขึ้น cycle ของเศรษฐกิจอาจจะยาวขึ้นก็ได้
อืม ก็คือไอ้แบบ sideway เนี่ยอาจจะนานขึ้นยาวขึ้น
อ่าอาจจะกินเวลาขึ้นอย่างเป็นอย่างนั้นก็ได้
อืมครับผม
อือฮึ
ก็มองไว้เป็นข้อมูลประกอบแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบโอ้โหไป
ครับ
short ซะเหมือน Big Short เลย โอ้โหนั่นก็เกินไปนะฮะ
โอเค อ่า